ไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
วันนั้นเกียร์ไปโคราชวันเดียวกันเลย ไปถึง5 โมงเย็น เจอฝนเต็มเลย แล้วแม่บอกว่า ทำไมมันเป็นอาถรรพ์ปีที่แล้วไปวันเดียวกันเลยปีที่แล้วไปจันทบุรีก็มาตากฝน แม่บอกว่า ทำไมมันเป็นอาถรรพ์หามาทีไรก็ฝนตกเขาก็เลยบอกแม่ หน้าฝน
คุณนะดึงดู so attraction อยากเก็บคุณไว้อยู่ข้างในฝัน Let me inside หัวใจเธอที่คนอะไรดูดีกับแค่หมดที่ที่แค่มองตาใจมันก็หวั่นไหว ถูกใจจริงๆ ไม่ว่าจุดไหน ไม่ยอมให้ใครเข้าของคุณไป เพราะดูดีเกินทั้ง all day and night อยากเข้าไปสนิทอยากขอใช้สิทธิ์เป็นแฟนได้ไหม อยากให้ลองดูอยากให้ลองดู คุณจะได้รู้ you จะได้รู้ คุณรู้บ้างหรือเปล่าว่ามาชอบทำให้ใครเขาหวั่นไหว Everybody please after me I wanna say that You are hot guy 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 guy. You make me burn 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 burn. You are hot guy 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 guy. You make me burn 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 burn. คุณมาทำใจผมมารู้ baby จะต้องทำยังไงช่วยบอกผมทีคุณดูดีเกินใคร Oh my baby You are hot guy Oh you are my hot guy. Yeah, let's go. Oh, what you wanna do? แค่คุณบอกให้ผมได้รู้จะใส่ของให้คุณได้ดูไม่กังวลอะไรเรื่อง money My account เงินเกินพันอยากชวนคุณมา have fun เราจะเดินกันทั้งวันแค่ก็มีและทันนี่คุณแล้วร้อนเหมือนกับไฟอยู่ใกล้นิดเดียวก็อีกในช่วยดับไฟในหัวใจไม่ปล่อยเป็นสิ่งที่ถูกไปไม่ยอมให้เข้ามารับคิวให้จองจะมีหลังคนทันทีที่มอง Love me like me now and say yes ทันทีอย่ามัวรีรออยากเข้าไปสนิทอยากขอใช้สิทธิ์เป็นแฟนได้ไหมอยากให้ลองดูอยากให้ลองดูคุณจะได้รู้ you จะได้รู้ คุณรู้บ้างหรือเปล่าว่ามาชอบทำให้ใครเขาหวั่นไหว Everybody please after me I wanna say that You are guy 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 guy. You make me burn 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 burn. You are hot guy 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 guy. You make me burn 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 burn. คุณมาทำใจผมมาลุก baby จะต้องทำยังไงช่วยบอกผมทีคุณดูดีเกินใคร Oh my baby You are hot guy Oh you are my hot guy. ถ้าคุณตอนนี้คุณยังไม่มีใคร ลองเปิดใจสักครั้งให้ผมเข้าไปได้ไหม You are hot guy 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 guy. You make me burn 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 burn. You are hot guy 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 guy. You make me burn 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 burn. คุณมาทำใจผมมาลุก baby จะต้องทำยังไงช่วยบอกผมทีคุณดูดีเกินใคร Oh my baby You are hot guy You are my hot guy.
ครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพวกผมนะครับ ฝากด้วยนะครับทอดกาย แล้วก็ ต่อไปมารับชมรับฟังเพลงที่ 2 ของเราเลยนะครับ เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเรานะครับ
เพลงรักดังดวงชะตานะครับ พวกเราก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์วายพีเรียดเรื่องลอยแก้วนะครับ Hi everyone, we are BL series actor names ลอยแก้ว First Love. I hope everyone gonna enjoy, and this is our new single that we already sing that before, and now we gonna sing the next song named รักดังดวงชะตา our song of the series ลอยแก้ว First Love นะครับ
หากว่าดวงชะตานำพา ให้สองเราได้มา เจอกัน อยากจะเก็บเธอนั้นเอาไว้ที่ฉัน ให้เราสองได้ยืนเคียงกันชื่นชมเบิกบานหัวใจ เวลาที่ไม่มี เธออยู่ อยากให้รู้ฉันนั้นอ่อนไหว แต่ความรักเราอาจผิดไป โชคชะตานั้นอาจโหดร้ายเกินไปจนฉัน ทุกข์ใจ หากว่าเราต้องเจอสายตานับพันจ้องมองเท่าไร แม้ถ้อยคำข้างในหัวใจของใครจะกล่าวโทษกัน ฉันก็ยังมั่นคง ไม่เปลี่ยน ต่อให้ต้องสลายหรือโชคชะตานำพาจากไป หากความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปรไป ถ้าสุดท้ายตัวเราทั้งสองไม่อาจคู่กัน ก็ยอมฝืนเจ้าดวงชะตาลิขิตให้ความรักเราต้องพังหวังสักวันว่ารักที่ฝันเป็นจริงเหมือนใคร
สวัสดีทุกคนนะครับ
หากว่าเราต้องเจอสายตานับพันจ้องมองเท่าไร แม้ถ้อยคำข้างในหัวใจของใครจะกล่าวโทษกัน ฉันก็ยังมั่นคงไม่เปลี่ยน ต่อให้โลกสลายหรือโชคชะตานำพาจากไป ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแรกไป ถ้าสุดท้ายตัวเราทั้งสองไม่อาจคู่กัน ต่อยอมฝืนเจ้าดวงชะตาลิขิตให้ความรักเราต้องพังหวังสักวันว่ารักที่ฝันเป็นจริงเหมือนใคร
ขอบคุณครับ ก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนะครับ YouTube ลอยแก้ว First Love พิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ต่อไปเพลงต่อไปครับพี่เล้งต่อไปเป็นเพลงแห่งนักล่าฝันเพลงอะไร
ทางฝันที่สวยงามนะครับสำหรับคนที่กำลังท้อแท้ กับสิ่งที่ทำอยู่ เพลงนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
Let's go to the next song.
แงนมองดวงดาว ที่ไกลสุดไกล หวังไว้ในใจ จะไปให้ถึง ดวงดาวนั้น ทางเดินแห่งฝัน ไปตรงนั้นตรงจุดหมายใจบอกกับกาย ไกลสุดเพียงไหนจะก้าวไปไม่หวาดหวั่นอาจมีเหนื่อยล้าอ่อนแรงแต่เราไม่ท้อ หากล้มจะลุกขึ้นสู้มันต่อ ไปสู่ดวงดาว นี่คือทางฝันที่สวยงามนี่คือทางแห่งดาว ไปยังดาวที่สวยที่พราวพราวเปล่งประกายทั่วฟ้า มุ่งไปสู่ฝันไม่รั้งรอ มันจะดีต่อใจ ห
เกินแห่งนี้แสนยิ่งใหญ่ จะเป็นความหมาย Go go let you show this is fire I know. Go go get away this is fire I know. Go go let you show this is fire I know. Go go get away this is fire I know. อาจมีเหนื่อยล้าอ่อนแรงแต่เราไม่ท้อ หากลมจะลุกขึ้นสู่มันต่อ ไปสู่ดวงดาว นี่คือทางฝันที่สวยงามนี่คือทางแห่งดาว ไปเป็นดาวที่สวยที่พราวพราวเป็นประกายทั่วฟ้า มุ่งไปสู่ฝันไม่รั้งรอ มันจะดีต่อใจ ทางเดินแห่งนี้แสนยิ่งใหญ่ จะเป็นความหมาย มายาไอดอล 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 มายาไอดอล
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ผม แนะนำตัวกันเลยอ่ะพี่เล้ง
ครับก็เล้งณัฐพลนะครับ นักแสดงจากซีรีส์วายพีเรียดร้อยแก้วครับ
ผมสแตมนะครับ นักแสดงจากซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วเหมือนกันครับ ก็จริงๆ ตอนนี้เราก็เป็นนักแสดงซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนี่แหละครับ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าลอยแก้ว First Love เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็on air อยู่ที่ Channel 8 นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะครับยังไงก็ฝากซีรีส์วายลอยแก้วของเรา แล้วก็ฝากเพลงหน่อยล่าสุดเลย
ครับก็เพลงที่เราได้ร้องเพลงแรกนะครับ ซิงเกิลใหม่ของพวกเรา Hot Guy นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับแล้วก็โอ เค
Inter fan inter fan
Hi everyone. <laughs> I would like to introduce ourselves. Can you introduce yourself? What's your name?
My name is เล้งณัฐพล actor Thailand.
I'm Stamp Pamasin Rungnukoon and actor Thailand. Now we play BL series named Loy Kaew First Love. This is the series is about soft power in Thailand. I hope everyone gonna enjoy with us because in this series is quite different from our Thai BL series because it's about countryside and you're gonna see many things that's so different. It's not about the university or student or office. This is the real Thai men that stay in the countryside. And yes, you can watch our series on YouTube name Loy Kaew First Love. In English, you can search and maybe hashtag Leng-Stamp. And now we already have like this is the new song that we already sing at the first song named Hot Guy, and we gonna have the music video soon, and I hope everyone gonna love us and love Thailand. Thank you so much. And นะครับสุดท้ายฝาก Little B.
ก็ขอบคุณพี่กุ้งสุรดาด้วยนะครับ ที่เชิญพวกเรามา Idol Exchange ตลอดทุกงานเลย แล้วก็ขอบคุณ The Little Bee Club นะครับ ที่ให้พวกเราเป็น brand ambassador แล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอดมาครับ
ครับขอบคุณนะครับ Have a good day.
ครับครับ
บ๊ายบาย
Oh, thank you so much.
ขอบคุณนะครับ
ครับ
Backdrop ไหมถ่าย
รวมพลก่อนรวมพลก่อนอ่ะรวมพลก่อนอ่ะรวมพล
ถ่ายลงก่อนนะถ่ายลง ถ่ายลงก่อน ลงไป ฟังไหม ถ่ายลงกันครับ
รวมก่อนรวมก่อนเลย อ่ะเร็วรวมก่อนรวมก่อนพี่เดือนเข้าไป เร็วรวมรวมเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมด ด้อมพี่ชายเดี๋ยวพี่ไอส่งให้เข้าในด้อมเลย เห็นหมดเห็นหมด ลูกครับเดี๋ยว เข้าไปเข้าไปย่อย่อข้างหน้าย่อเลยลูกเออสวยมาข้างหน้า เออรูปสวย สวยหมด อ่ะหนึ่ง สอง สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สามอีกรูปอ่ะชูสองนิ้ว เย่สู้สู้
ฮอตกายมีท่าไหม
นับหนึ่งคิดฮอตกายใช่ไหม
ร้อนร้อน
ฮอตกายเย่ เล็กเอาไปเล็กสแตมฮอตกายเย่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าว one two three
น้องสัมภาษณ์
ได้ข่าวว่าคุณสแตมเนี่ยเป็นพิธีกรน้องใหม่ไฟแรงด้วยนะฮะตอนเช้าเลย
กับน้องเล้งด้วยใช่
ด้วย แล้วจะได้เห็นสองคนนี้ทางหน้าจอช่อง5วันไหนแล้วเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน
เร็วๆนี้นะครับใช่จริงๆก็จะเป็นทุกวันศุกร์วันศุกร์จะเป็นเวลา
วันศุกร์
8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านะเป็นรายการสนทนาปัญหาประชาชน Talk Together ช่วง Thailand Soft Power ช่อง 5 นะคะฝากเล้งสแตมด้วยนะครับเป็นพิธีกรน้องใหม่ไฟแรงแล้วถ่ายสปอตไปเรียบร้อยด้วยเดี๋ยวรอดูด้วยนะครับผม นะครับใช่ทุกวัน
เหมือนเป็นเหตุการณ์เหมือนเป็นเหตุการณ์ทุกอย่างหลังจาก
วันนี้หรอ
แล้วพวกแล้ว
เกิดทีละคนหรอเกิดน้อง เอออยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลาง แต่ทีละคนนะเดี๋ยวขอพูดกันแต่ด้วยกันครับ Happy Birthday พี่ของขวัญนะครับโดยน้องสแตม2 ขวบไม่สิ Happy Birthday นะครับที่รักเฮ้ย
มีความสุขมากนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังไงก็ แล้วแต่พี่คิดขอให้ <laughs> ก็ขอให้สมคิดสมปรารถนา
ใช่ไหมพ่อแม่ลูกเหรอเอ้ย ไม่เถียงไม่อะไรสักอย่างเลยโอเคนะมาเจอกันบ่อยๆนะครับ แกล้ง ครับ